แสดงความยินดีกับหมายเลข เก้า ครับ น้องเฟียสธนกรรัตนสิทธิ์ครับ ร้านฝ้ายทองเชียงใหม่ส่งเข้าประกวดนะครับ
ในโอกาสต่อไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณกัญจนาแซ่ลิ้มค่ะ ด้านบนเวทีนะคะ ที่จะได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับรองอันดับสามหรือว่าที่สี่นะคะ เงินรางวัลมูลค่า สี่พัน บาท พร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องเฟียสของเราด้วยหมายเลขเก้าค่ะ
ขอบพระคุณคุณกาญจนาแซ่ลิมด้วยนะครับ ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับน้องเฟียสนะครับ
ไปต่อกันที่รองอันดับสองหรือว่าที่สามนะคะ เงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมกับสายสะพาย ต้องบอกว่าผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกๆตำแหน่งนะคะ สิ้นสุดที่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองอันดับสองหรือว่าที่สามขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ ทำไมรอบนี้ไม่มีเสียงเชียร์เลย
And the second runner-up goes to
ยินดีกับหมายเลข หมายเลขสี่ค่ะ น้องแซน นายณัฐพงษ์ประพฤติน้องแซนนะคะ บัคเมคอัพส่งเข้าประกวดค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณระดาชาณเชียงใหม่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้าและพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองอันดับสองหรือว่าที่สามของเราค่ะ เงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ
และเหลือเพียง สอง ท่านเท่านั้นบนเวทีแห่งนี้นะครับ หนึ่งในสองท่านนี้จะได้รับตำแหน่งมิสเตอร์ไชน่าทาวน์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ไปแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งรายชื่อ นั่นก็คือรองอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณระดาชาณเชียงใหม่ด้วยนะคะ ที่ได้เกียรติมอบรางวัลนะคะ ให้กับน้องที่ได้รับรางวัลรองอันดับสองหรือว่าที่สามนะคะอ่ะตอนนี้ตื่นเต้นนะคะ
อ่าเหลือน้องเฉินเจิงครับผมกับน้องแจ็คกี้นะครับ
ยังไงคะกอดคอกันเนาะ
หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกนะครับ เดินบนกลางเวทีได้เลยนะครับ และชื่อที่เราจะประกาศต่อไปนี้นะครับ
จะ จะไปทางยุโรปหรือจะมาทางเอเชียดีคะอ่าตอนนี้อยู่สองหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขหกนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศที่หนึ่งเลยนะคะ
เดาได้
รางวัลชนะเลิศค่ะ กับการประกวดมิสเตอร์ไชน่าทาวน์เชียงใหม่ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่หมายเลข ดังๆ หมายเลขอะไรคะ Number อะไร
ชื่อที่จะประกาศต่อไปนี้เป็นชื่อของมิสเตอร์ไชน่าทาวน์เชียงใหม่เลยนะครับ
ตื่นเต้นนะคะ
นั่นหมายความว่าชื่อที่เราไม่ได้ประกาศ จะดำรงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทันทีนะครับ และชื่อที่เราจะประกาศในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
ยินดีกับหมายเลขหกค่ะ น้องเฉินเจิงนะคะนั่นหมายความว่าน้องแจ็คกี้ได้รองอันดับหนึ่งนะคะ
โอ้โห น้องเฉินน้องเฉินเจินดีใจมากๆเลยนะครับ แสดงความยินดีกับน้องเฉินเจินนะครับ แล้วก็
และในและในโอกาสเดียวนี้นะคะ
ยิน
ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ท่านรองพิสุทธิ์พิสุทธกุลค่ะ